สวัสดีครับ กับผมสิบตำรวจตรีอภิวัฒน์ อินไชยา รหัสนักศึกษา 68523502059 วิชานิติปรัชญา รหัสวิชา LLR 1103 เสนออาจารย์ดร.จุฬาพัฒน์ กีรติภูมิธรรม ผู้สอนรายวิชานิติปรัชญา จะมาอธิบายและวิเคราะห์แนวคิดเรื่องสิทธิตามแนวทางของเจเรมี แบทแทม จอห์น สจวต มิล และโทมัส อไควนิก แล้วเปรียบเทียบกับแนวคิดสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่
แนวคิดเจเรมี่ แบทแทม
เจเรมี แบทแทม เป็นนักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์ และนักกฎหมายทฤษฎีชาวอังกฤษ ผู้ก่อตั้งลัทธิอรรถประโยชน์ในช่วงศตวรรษที่ 18 เมื่อศาสนาคริสต์เริ่มสั่นคลอน พระเจ้าไม่ได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวได้เหมือนเดิม เพื่อให้คนมีจุดยึดเหนี่ยวอยู่ร่วมกันในสังคมได้ เจเรมี แบทแทมจึงเสนอให้ใช้แนวคิดสุขนิยมของเอพิคิวรัส ที่เชื่อว่าการแสวงหาความสุขคือเป้าหมายของการเกิดเป็นมนุษย์ แล้วแนวคิดนี้จึงเป็นที่มาของแนวคิดประโยชน์นิยม ที่อธิบายว่าสิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่ทำประโยชน์ซึ่งสร้างความสุขให้กับคนหมู่มาก ความสุขมากที่สุดของคนจำนวนมาก โดยไม่ต้องมองว่าการกระทำนั้นจะดีหรือเลว ถ้าเป็นการกระทำที่นำความสุขมาให้คนส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และเจเรมี แบทแทมเน้นว่ากฎหมายที่ดีต้องชัดเจน บังคับใช้ได้จริง และต้องส่งเสริมความอยู่ดีมีสุขของคนส่วนใหญ่ในสังคม เป็นแนวคิดที่เน้นการประเมินกฎหมายในแง่ผลลัพธ์และประโยชน์ต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรม แนวคิดนี้ส่งผลต่อการปฏิรูปกฎหมายและสังคมในยุโรป ช่วยให้กฎหมายมีเป้าหมายชัดเจน คือการสร้างประโยชน์และลดโทษสำหรับส่วนรวมนั่นเอง
แนวคิดจอห์น สจ๊วต มิล
จอห์น สจวต มิลเป็นนักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์ และนักทฤษฎีการเมืองชาวอังกฤษผู้มีชื่อเสียงจากผลงานด้านประโยชน์นิยมและการสนับสนุนหลักทางการเมืองแบบเสรีนิยม เป็นผู้นำที่สนับสนุนแนวคิดอรรถประโยชน์นิยม ซึ่งเป็นทฤษฎีทางศีลธรรมที่เชื่อว่าความถูกต้องหรือความผิดของการกระทำนั้นถูกกำหนดโดยความสามารถในการส่งเสริมความสุขหรือป้องกันความทุกข์ ผลงานสำคัญของมิลได้แก่ เกี่ยวกับเสรีภาพ ลัทธิประโยชน์นิยม และการอยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้หญิง เป็นต้น เสนอว่าเสรีภาพส่วนบุคคลเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ และความก้าวหน้าของสังคม ลัทธิประโยชน์นิยมได้นำเสนอการปกป้องแนวคิดประโยชน์นิยมของมิลและการวิพากษ์วิจารณ์ทฤษฎีทางศีลธรรมอื่นๆ เสนอว่าด้วยสิทธิสตรีและความเท่าเทียมกับบุรุษ นอกจากผลงานด้านปรัชญาแล้ว มิลยังเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักทฤษฎีการเมืองที่มีชื่อเสียงอีกด้วย เขาเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกรัฐสภาและเป็นผู้สนับสนุนหลักทางการเมืองแบบเสรีนิยมอย่างแข็งขัน ซึ่งรวมถึงเสรีภาพส่วนบุคคลและอธิปไตยและเสรีภาพในการพูดนั่นเอง
แนวคิดโทมัส อไควนัส
นักบุญโทมัส อไควนัส เป็นนักปรัชญาที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 13 และ 14 ปัจจุบันท่านได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งนักคิดที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ปรัชญาตะวันตก นอกจากนี้นักบุญโทมัส อไควนัส ยังเป็นหนึ่งในนักปรัชญาศาสนาที่ทรงอิทธิพลที่สุด ท่านได้ผสมผสานหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดของนักบุญออกัสตินเข้ากับปรัชญาของอริสโตเติล ปรัชญาของท่านที่รู้จักกันในชื่อโทมิสต์ยังคงมีการศึกษาและอภิปรายอย่างกว้างขวาง จนถึงปัจจุบันเป็นหนึ่งในนักปรัชญาและนักเทววิทยาที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคสมัยของเขา โทมัส อไควนัส ได้แบ่งแยกกฎหมายออกเป็น 4 ประเภท คือ 1. กฎหมายนิรันดร ถือเป็นกฎหมายสูงสุด เป็นเหตุผลหรือปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ที่บงการความเคลื่อนไหวหรือการกระทำทั้งปวงในจักรวาล มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ล่วงรู้ถึงกฎหมาย มนุษย์ทั่วไปไม่อาจหยั่งรู้ได้ 2. กฎหมายธรรมชาติ ถือเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายนิรันดรที่มนุษย์สามารถเข้าถึงโดยได้ อาศัยเหตุผลอันเป็นคุณสมบัติธรรมชาติที่พระเจ้าประทานให้ 3. กฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงกฎเกณฑ์หรือหลักธรรมต่างๆ ที่ถูกจารึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิล 4. กฎหมายของมนุษย์ หมายถึงกฎเกณฑ์ที่มนุษย์บัญญัติขึ้นใช้ในสังคมอยู่ใต้บังคับของกฎหมายที่สูงกว่า กฎหมายของมนุษย์ เรื่องใดมีเนื้อหาที่ไม่เป็นธรรมหรือขัดต่อกฎหมายธรรมชาติย่อมไม่ถือว่าเป็นกฎหมายนั่นเอง แนวคิดสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ คือสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ซึ่งบุคคลทุกคนมีสิทธิได้รับเพียงเพราะความเป็นมนุษย์ โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ เพศ รสนิยมทางเพศ สัญชาติ ศาสนา หรือสถานะอื่นใด สิทธิเหล่านี้ครอบคลุมหลักการที่หลากหลาย เช่น สิทธิในการมีชีวิต เสรีภาพ และความมั่นคง เสรีภาพจากการเลือกปฏิบัติ สิทธิในการศึกษา และสิทธิในการมีส่วนร่วมในชีวิตทางวัฒนธรรม สังคม และการเมืองของชุมชนของตน โดยทั่วไปแล้ว สิทธิมนุษยชนได้รับการบรรจุอยู่ในกรอบกฎหมายระดับชาติและระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความเท่าเทียม และการส่งเสริมสังคมที่ยุติธรรมและครอบคลุมนั่นเอง เจเรมี แบทแธม เน้นประโยชน์นิยมที่ว่าการกระทำที่ถูกต้องคือการสร้างความสุขมากที่สุดแก่คนส่วนใหญ่ ในขณะที่แนวคิดสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ให้ความสำคัญกับคุณค่าและความเป็นอิสระของมนุษย์ทุกคน โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม และยึดหลักความยุติธรรมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นพื้นฐาน แบทแธมมองว่าสิทธิจากการวางกฎหมายเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ขณะที่แนวคิดสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่มองว่าสิทธิมีมาแต่กำเนิดตามธรรมชาติและความเป็นมนุษย์ แบทแธมให้ความสำคัญประโยชน์สุขโดยรวมของคนส่วนใหญ่ ซึ่งอาจ ยอมให้มีการจำกัดสิทธิของบางส่วนเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ แต่แนวคิดสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ จะเน้นการคุ้มครองสิทธิของมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ในมุมมองของแบทแทมเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นเพื่อประโยชน์ทางสังคมในขณะที่สิทธิมนุษยชนสมัยใหม่เป็นสิทธิที่แท้จริงและมีอยู่จริงนั่นเอง จอห์น สจ๊วต มิลล์ เป็นส่วนหนึ่งของเสรีนิยมคลาสสิกที่เน้นเสรีภาพส่วนบุคคล แต่ก็มีความแตกต่างจากแนวคิดมนุษยชนสมัยใหม่ในบางแง่มุม เนื่องจากมิลล์เน้นการสร้างสังคมที่ทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุดตามหลักประโยชน์นิยม แม้ในรูปแบบที่ปรับปรุงจากแบทแทมให้มีความซับซ้อนมากขึ้นก็ตาม แม้จะเน้นประโยชน์สูงสุด แต่แนวคิดประโยชน์นิยมของมิลล์ก็มีความแตกต่างจากแนวคิดมนุษยชนสมัยใหม่ ตรงที่มิลล์ไม่ได้ยกย่องคุณค่าของมนุษย์ในฐานะตัวของมันเอง แต่ให้คุณค่ากับความเป็นประโยชน์สูงสุดที่มนุษย์จะได้รับ ซึ่งอาจไม่ตรงกับแนวคิดสิทธิมนุษยชนที่ให้คุณค่ากับมนุษย์โดยปราศจากเงื่อนไข บางครั้งแนวคิดประโยชน์นิยมที่เน้นประโยชน์ส่วนรวมของมิลล์ก็อาจขัดแย้งกับแนวคิดมนุษยชนสมัยใหม่ที่เน้นความเป็นนิยมและสิทธิของแต่ละบุคคล มิลล์สนับสนุนอย่างแข็งขันในหลักการของเสรีภาพส่วนบุคคลและสิทธิในการแสดงออก ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่ที่เน้นคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของแต่ละบุคคล โทมัส อไควนิก เน้นว่าสิทธิมนุษยชนมาจากกฎธรรมชาติและพระเจ้าเป็นสิทธิที่สืบเนื่องมาตั้งแต่เกิด และศักดิ์สิทธิ์ แต่ในทางตรงกันข้าม แนวคิดมนุษยชนสมัยใหม่ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนที่มาจากการตกลงร่วมกันของมนุษย์ โดยเน้นสิทธิที่เท่าเทียมกันเป็นสากลและไม่ขึ้นกับอำนาจทางศาสนา โดยมีหลักการสำคัญคือเสรีภาพและความเสมอภาค เพราะสมัยใหม่เน้นหลักการทางมนุษยนิยมและข้อตกลงทางสังคม แต่อไควนิกเน้นความศักดิ์สิทธิ์ของสิทธิและเป็นของขวัญของพระเจ้า ส่วนสมัยใหม่เน้นความเท่าเทียมและสิทธิมนุษย์กำหนดขึ้นเอง แนวคิดของอไควนิกมีความเกี่ยวข้องกับอำนาจของศาสนาและพระเจ้า ในขณะที่มนุษยนิยมสมัยใหม่มองว่าเป็นอำนาจที่มาจากมนุษย์โดยสิทธิที่เท่าเทียมกันในสังคมนั่นเอง